laykhrampodcast เสียงที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้อยู่กับดิฉันศรัณย่า จาปัญญะ นักพัฒนาชุมชนตำบลร้องวัวแดงค่ะ รายการในวันนี้นะคะ จะเป็นรายการรู้เท่าทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อาจจะมาในรูปแบบการโกงต่างๆค่ะ โดยในรูปแบบแรกนะคะ คนร้ายจะใช้โทรศัพท์โทรเข้ามือถือ แล้วแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือเจ้าหน้าที่สรรพากร โดยอาจหลอกลวงว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือติดค้างชำระภาษี เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องตัดเงินจากบัญชีเงินฝากอื่น หรือหลอกลวงว่าบัญชีธนาคารมีการโอนเงินเข้าออกผิดปกติ สงสัยว่าเป็นบัญชีฟอกเงิน ซึ่งทำให้เหยื่อเกิดความกังวล และเมื่อเหยื่อบอกว่าไม่มีบัตรเครดิตหรือไม่เคยใช้ ก็อาจจะหลอกไปอีกว่ามีข้อมูลการใช้ ซึ่งอาจจะถูกแอบนำข้อมูลไปเปิดบัตรเครดิต เมื่อเหยื่อเริ่มสนทนาโต้ตอบด้วย ก็จะหลอกถามชื่อ ธนาคาร แล้วแจ้งว่ามี DSI หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือปปง.ติดต่อมา แจ้งว่ามีคดีดังกล่าวเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว และบางรายนะคะ อาจจะถูกตัดเงินบัญชีไปเป็นล้าน เพื่อให้เหยื่อเกิดความกลัวและขอความช่วยเหลือ แล้วคนร้ายนะคะ ก็จะหลอกว่าจะประสานงานกับทางธนาคาร ให้ตรวจสอบบัญชี และระงับบัญชีโดยด่วน โดยให้เหยื่อนะคะ ไปหาตู้ ATM ที่ใกล้ที่สุด เมื่อพบตู้ ATM แล้วนะคะ ให้โทรกลับ หรือคนร้ายอาจจะโทรมาอีกครั้งค่ะ โดยเมื่ออยู่ที่ตู้ ATM แล้วนะคะ คนร้ายจะหลอกว่าอย่าให้ใครเห็น เนื่องจากเป็นเรื่องลับ หรือเรื่องผิดกฎหมาย และหากกด ATM แล้วนะคะ พบว่ามีชื่อบัญชีคนอื่นก็ไม่ต้องตกใจ เพราะเป็นบัญชีธนาคารต่างชาติ ตั้งรหัสไว้ และให้เหยื่อนะคะ โอนเงินไปยังบัญชีที่แจ้งนั้น หลายๆ ครั้ง โดยบอกว่ารหัสไม่ผ่าน แต่จริงๆ แล้วนะคะ คือได้โอนเงินไปหลายครั้งแล้ว จนกว่าคนร้ายจะพอใจ ก็จะบอกว่าให้ระงับบัญชีค่ะ ซึ่งกว่าผู้สูงอายุจะรู้ตัวนะคะ ก็ได้โอนเงินไปให้บัญชีนั้นหลายครั้งแล้ว โดยเหยื่อนะคะ มักจะเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้ฟังข้อมูลข่าวสาร ไม่รู้ระบบการตรวจสอบ ไม่รู้ระบบการโอนเงินธนาคาร ตกใจง่าย เชื่อง่าย แล้วล่าสุดนี้นะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะใช้กลอุบายล่อลวงเหยื่อว่าคนใกล้ชิดนะคะ ถูกตำรวจจับกุมข้อหาต่างๆ เช่น ข้อหายาเสพติดบ้าง ถูกคนร้ายลักพาตัวบ้าง หรือถูกจับไปเป็นตัวประกัน โดยเลือกสุ่มไปยังโทรศัพท์ของเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ และพูดจาหวานล้อมต่างๆ ทำเสียงเหมือนว่ามีการทำร้ายร่างกาย ให้เหยื่อหลงเชื่อ หรือเกิดความกลัวจนต้องโอนเงินให้คนร้ายในที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมาในรูปแบบไหน ก็ขอให้ตั้งสติพิจารณาให้ดี อย่าหลงเชื่อ ทำตาม หรือโอนเงินให้ใครง่ายๆ หากได้รับโทรศัพท์จากบุคคลที่ไม่คุ้นเคย มาขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเงิน หรือสร้างเรื่องให้วิตกกังวล อย่าบอกชื่อข้อมูลของธนาคารตนเองนะคะ แต่ว่าให้สอบถามว่าตนชื่ออะไร ถ้าจะบอกชื่อก็ให้บอกเป็นนามสมมุติหรือกดโทรศัพท์ทิ้งไปเลยนะคะ ให้พึงระวังการให้ข้อมูลส่วนตัว เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับส่วนตัวนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลทางการเงิน ให้กับบุคคลทางโทรศัพท์ที่ไม่น่าไว้ใจ โดยไม่หลงเชื่อการติดตามทวงถามบัตรเครดิตนะคะ หรือการขู่ว่าบัญชีผิดปกติทางโทรศัพท์ หรือทางอินเทอร์เน็ต เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ ธนาคารต่างๆ ไม่ใช้วิธีดังกล่าวแล้ว หากหลงเชื่อโอนเงินไปแล้ว ควรเก็บสลิปที่ออกจากตู้ ATM และโทรศัพท์ไปยังธนาคารเพื่อทำการระงับการทำธุรกรรม และติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดำเนินการติดตามต่อไปค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลความรู้ต่างๆในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงจังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช laykhrampodcast ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม